เข้าใหม่กันรัวๆนะครับสำหรับ Honda City นะ รถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นอีกหนึ่งคันนะครับ City พัน Turbo คันนี้ใช้งานไปแค่ หกหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองนะครับ มีอะไรน่าสนใจไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง DRD Used Car ทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางมาดูทุกๆคนนะ วันนี้ผมอยู่ที่เดิมครับ บริษัทเพชรยนต์สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ที่นี่ผมมีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่ รถกระบะ รถตู้ เอส ยู วี พี พี วี มีหมดเลยนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอกับเจ้าคันนี้เลย เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ วี ตัวซีดานสี่ประตูนะคันนี้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มากับเลขไมล์การใช้งานเพียง หกหมื่นหกพัน โลนั่นเองนะครับผมใช้งานน้อยมากนะ ราคาดีด้วยนะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่มาดูตัวรถกัน คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์สดๆร้อนๆเลยนะครับฝุ่นอาจจะยังเกาะอยู่นะครับเนี่ยให้ดูตัวรถนะ ในกล้องอาจจะมองเห็นไม่ชัดมากแต่ว่ารถเนี่ยฝุ่นคักเลยนะครับผมรีบมาถ่ายให้ดูนะเผื่อลูกค้าท่านไหนเล็ง Honda City ไว้นะครับผมผมบอกเลยว่ารถผมเนี่ยหลังจากล้างหลังจากล้างปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยสวยๆเหมือนน้องๆมือหนึ่งเลยนะครับผมเนี่ยพาวนดูรอบคันนะครับ สวยเลยคันนี้สีขาวด้วยนะครับปกติตัว V เนี่ยผมมีเข้ามาจะมีแบบสีบรอนซ์เงินสีเทาอะไรอย่างนี้นะแต่วันนี้ได้มาเป็นตัวสีขาวนะครับ นี่เลยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะใครหาอยู่คันนี้น่าสนใจราคาดีด้วยปียี่สิบเอ็ดไมล์หกหมื่นนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย นะดูดิ ราคาดีรถปีใหม่นะครับผมผมมีอีกคันนึงนะครับ นี่นะคะอีกคันที่ผมแจ้งไปนะครับหลังจากล้างปรับสภาพแล้วเนี่ยก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะมาดูตัวรถคันนี้กันนี่เลยนะครับคันนี้เป็นตัว V ปียี่สิบเอ็ดอ่าเลขไมล์หกหมื่นหกพัน โลนะกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าสวยใสทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูนี่เลยไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่มีแตกลายงานใดๆนะไฟหน้าสามช่องนะครับมีมีหลอดโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยนะครับผมชุดสเกิร์ตด้านล่างกันชนหน้าสวยกริบนะครับคันนี้แค่ล้างทำความสะอาดสวยๆเลยนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงด้านบนให้ดูนะครับสวยคมไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะด้านข้างนะครับล้อแม็กคันนี้ตัว V ได้ล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบสิบห้าเดิมโรงงานรัดมากับยาง Maxxis ปียี่สิบเอ็ดอันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมสเปคยางก็จะเป็นหนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับนะให้ดูด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างเป็นไงฮะสวยคมนะครับผมไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับผมกันชนหน้าแก้มข้างแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะคันนี้นะครับผมมือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคันนี้มามาพร้อมกุญแจ keyless นะครับผมกดปุ่ม push start ด้วยนะด้านบนหลังคาให้ดูนะครับสวยใสจริงๆคันนี้ไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยกิ่งไม้รอยอะไรตกใส่เลยนะครับแค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะมีแต่รอยขี้นกคันนี้กับฝุ่นนะครับเนี่ย สวยๆเลยใครหาอยู่ไหมนะครับตัวซีดานสี่ประตูนะครับผมไฟท้ายไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับไฟท้ายใสๆไม่เหลืองไม่ขุ่นนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาสองจุดเรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะเหลี่ยมสันด้านขวาสวยคมไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับ น่าใช้นะ Honda City นะครับพันเทอร์โบวัยรุ่นพันโบเขารู้กันนะครับผม คืออัตราเร่งเนี่ยบอกเลยว่าดีจัดๆนะฮะกดทีหลังติดเบาะได้เลยนะอ่ะดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะครับ พาชมนิดนึงคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะไอ้พวกแบบรอยสะเก็ดหินรอยสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเก็บให้ใหม่สวยๆเลยนะครับผมอ่ะ นี่เลยนะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คเป็นไงฮะสวยกลมเดิมๆแบบนี้ทุกจุดเลยนะสวยมากนะครับผมโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับเรามีบริการตรวจรถให้จากบริษัทกลางที่ได้มาตรฐานนะ ตรวจให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับผมการันตีมีใบ cer ให้นะน็อตไม่มีขยับสักตัวนะผมบอกไว้ก่อนเนี่ยฮะบานพับบานประตูต่างๆน็อตไม่มีขยับนะครับอาจจะมีแต่ฝุ่นนะเนี่ยเสาบีเช่นเดียวกันนะฮะ รับประกันเลยครับรถทุกคันของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะครับผมอ่ะดูโครงสร้างประตูด้านหลังกันหน่อย เปิดออกมานะครับ ยังไงฮะจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมเดิมๆเดินเรียบๆแบบนี้เลยนะครับสีเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอนการันตีเลยนะอันนี้สวยมากนะครับผมหากใครหาอยู่นะ ผมแนะนำเลยนะครับ แรกรับเข้าใหม่ยังไม่ทำการล้างปรับสภาพใดๆนะครับแต่บอกเลยว่ารถที่ออกจากเราไปเนี่ยสวยทุกคันแน่นอนนะครับ นี่พาดูฝั่งนี้กันบ้างนะโครงสร้าง เป็นไงฮะ เดิมๆเลย จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะ น่าใช้เลยนะคันนี้นะฮะ มาดูกันที่ฝั่งผู้ คนขับกันหน่อยนะ เปิดเข้ามานะครับผม แหวกออกมาดูนี่เลยฮะสวยกลมเรียงตัวกันเป็นระเบียบสวยงามแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดหักงอไม่มีผ่านการดัดการอะไรมาทั้งสิ้นนะครับสีเดิมแน่นอนในรูปไปเนี่ยผิวเนียนเลยนะครับ อ่ะ ดูโครงสร้างกันเป็นประมาณนี้นะครับผมมาดูกันที่ภายในกันหน่อยนะครับแรกรับเข้าใหม่แต่บอกเลยว่าภายในเนี่ยก็สวยนะครับ สวยกริบๆเลยนะภายในบอกเลยว่า interior ดีเลยนะครับผมเริ่มที่บานประตูก่อนเลยภายในเขาจะเป็นดำล้วนนะครับ Honda City ตัว V คันนี้วัสดุประตูจะเป็นวัสดุแข็งนะครับแล้วก็ที่พักแขนพักศอกเนี่ยจะบุผ้ามาให้นุ่มๆนะครับผมกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับนะครับเซ็นทรัลล็อกปรับเปิดกระจกมองข้างจากบริเวณนี้ได้เลยนะครับผม ลำโพงนะครับที่เก็บขวดน้ำแล้วก็ที่เก็บของประมาณนี้นะมาดูด้านในนะครับ เข้ามาที่ด้านในจะเห็นกับพวงมาลัย multifunction นะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับขออภัย multifunction ก็คุมเครื่องเสียงรับสายวางสายได้ซ้ายมือนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมาอย่างดีเลยเห็นไหมตัวหนังพวงมาลัยเนี่ยไม่ fade ไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับอยู่ในสภาพเต็มๆแบบนี้เลยรอยหนังชัดเจนเลยเห็นไหม ปุ่ม Push Start มีมาให้เรียบร้อยนะคันนี้กุญแจ keyless นะครับผมแอร์หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบเข็มนะครับสองฝั่งแบบนี้เลยวัดรอบความเร็วนะครับแล้วก็มีหน้าจอดิจิตอลตรงกลาง จอไม่ใช่จอขออภัยครับวิทยุตรงกลางเนี่ยจะเป็นวิทยุแบบว่าไม่ใช่จอสัมผัสนะคันนี้ยังไม่มีกล้องถอยมาให้แต่ว่าเชื่อมต่อ ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธได้คันนี้ครับด้านล่าง Air Auto นะครับผมมีพอร์ต ยู เอส บี และ Power Outlet มาให้หนึ่งตำแหน่งนะช่องเก็บของลึกๆแบบนี้เลยนะครับเอาที่วางแก้วสองตำแหน่งนี้มีปุ่มปรับโหมด Econ นะครับผมแล้วก็โหมด อ่าปิดเปิด Idling Stop นะครับ Auto Start Auto Stop นั่นแหละนะฮะแล้วก็นี่เลยนะครับเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับ เบรกมือ manual นะครับผมด้านบนนะครับม่านบังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับผมไฟส่องแผนที่สองจุดแสงสี warm แบบนี้เลยผู้โดยสารด้านหน้ายังไม่มีมาให้นะฮะแล้วก็เพดานคันนี้สวยใสไร้รอยเจิมใดๆนะครับไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆเลยนะสวยมากภายในแดชบอร์ดคอนโซลต่างๆสะอาดสะอ้านนะครับผมคันนี้ประวัติศูนย์ Honda ด้วยนี่เลยนะครับผม โชว์ให้ดูนะฮะประวัติศูนย์เลยคันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่นหกพัน โลนั่นเอง Traction Control มีมาให้เรียบร้อยนะคันนี้ปิดเปิดได้นะครับผมด้านล่างก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับเปิดฝากระโปรงหน้าแบบ ตรงนี้ได้เลยนะแป้นคันเร่งแป้นเบรกให้ดูฮะแน่นๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับด้านในสวยมากเลยนะครับตัวเบาะเนี่ย เบาะผ้าทั้งคันแน่นๆตึงๆแบบนี้เลยไม่ปีฉีกขาดใดๆนะครับผมตัว V ได้เป็นเบาะผ้านะแต่บอกเลยว่าตัวสภาพเบาะปีกเบาะต่างๆเนี่ยอยู่สภาพเต็มเลยนะ ผู้โดยสารด้านหลังครับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูซีดานนะฮะ ผู้โดยสารด้านหลังเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันแต่ให้ดูนะครับสภาพเบาะแน่นๆตึงๆเลยหัวหมอนสามตำแหน่งนะครับด้านหลังมีที่วางขวดน้ำมาให้ด้วยนะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม แน่นๆเลยติดตั้งคาร์ซีทได้นะสำหรับบ้านไหนมีเด็กนะครับผมมาดูกันที่ ด้านหลังกันบ้างนะครับเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมา แป๊บหนึ่งสวิตช์อยู่ไหนโอเค เปิดให้ดูโครงสร้างครับตัวซีดาน ไม่เล็กนะครับบอกเลยว่าช่องเก็บของใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับวางกระเป๋าเดินทางได้หนึ่งถึงสองใบนะครับแล้วก็วางของอีกต่างหากได้อีกเลยนะครับดูโครงสร้างกันหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนการันตีเลยนะครับผมรถทุกคันของเราสวยๆแบบนี้เลยนะเนี่ยให้ดูโครงสร้างรางน้ำต่างๆเห็นไหม สวยเดิมแบบนี้เลยนะฮะ ดูดิ น่าใช้เลยนะครับภายในกว้างขวางนะครับผมถาดเก็บของตรงรุ่นมีมาให้แล้วก็ด้านล่างนะครับอุปกรณ์ service ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผมอ่างสวยๆเลยเห็นไหมซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ราคาดีเลยสามเก้าเก้าฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับผมไมล์แค่ หกหมื่นหกพัน โลนั่นเองนะ สวยมากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดู มาดูด้านในตัวรถครับผมพกกุญแจไว้นี่ครับกุญแจเขาจะหน้าตา เป็นแบบนี้นะ นี่เลยนะครับกุญแจเขานะครับผม อ่ะ มาดูกันคันนี้ปุ่ม Engine Start นะครับกดปุ่ม นี่เลยนะครับผมสตาร์ทปุ๊บรถติดปั๊บแอร์ติดปั๊บเลยนะครับแอร์เย็นเลยคันนี้นะครับผมวิทยุตรงกลางมีให้เรียบร้อยนะครับ เบาเสียงก่อนนี่ฮะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนใครหารถเก๋งใช้งานคุ้มๆอยู่แล้วก็ จัดคันนี้เลยฮะ มาดูที่ห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันบ้างนะครับผมนี่เลยกับเครื่องยนต์ i-VTEC บวกกับเทอร์โบเครื่องพันซีซีนะเนี่ย แห้งๆไม่มีการรั่วไหลเยอะของของเหลวใดๆนะครับใช้งานไปแค่ หกหมื่นหกพัน โลดูโครงสร้างครับหัวน็อตไม่มีขยับครับมีแต่ฝุ่นนะคันนี้ดูเลยนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับจุด spot เม็ดอาร์คน็อตซอกนอกในต่างๆนะฮะเนี่ยน็อตคานน็อตแก้ม นะครับสภาพเดิมๆเลยเนี่ยแล้วผมล้างทำความสะอาดให้ใหม่ๆสวยๆกริบๆเลยนะดูดิดูด้านในดิ สวยเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยสีเดิม แล้วก็นี่ครับด้านบนฝากระโปรงนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะสติกเกอร์เหรียญบาทแผ่นกันความร้อน อ่าบาร์โค้ดต่างๆอยู่ครบเลยสติกเกอร์นะครับผมหากใครสนใจคันนี้ ต้องดูคันนี้เลยนะครับผม ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะขับง่ายๆขับดีนะครับผมแนะนำเลยกับ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ ตัว V ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับมากับเลขไมล์แค่ หกหมื่นหกพัน โลนั่นเองนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมคุ้มๆเลยคันนี้เครื่องพันเทอร์โบอัตราเร่งดีนะครับรับประกันเลยนะคันนี้ วัยรุ่นชอบนะครับผมแล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วคันนี้นะครับผมหากใครสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับทักมาได้ตลอดเลยเช้าสายบ่ายดึกติดต่อกันเข้ามานะครับหากมีคำถามเรื่องการออกรถติดต่อเข้ามาได้เลย สำหรับวันนี้ครับขอจบการรีวิว Honda City คันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ไว้ผมด้วยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ